คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศอีกเช่นเคยเด้อครับผม มาเบิ่ง ไฮหน้าแล้วก็มาไหว้พระน้ำพร้อมครับอยู่อยุธยานี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็มีแนวทางตัวเลขมาสู่พี่สู่น้องอีกเช่นเคยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับพอ ผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อครับผม เพิ่นให้เลขเด่นมาตัวเดียวครับผม อันนี้ ต้องไปฟังจากน้ำเชียร์ได้ครับผมเพราะว่าน้ำเชียร์นี่ รู้เรื่องดีครับผมเกี่ยวกับ พอผู้บ่ประสงค์ออกนามนี่เพิ่นให้เลขเด่นมา ให้น้ำเชียร์มา สองงวดแล้วเด้อครับผม ที่ให้น้ำเชียร์มาซ่อมเมืองบ่ทันได้ออกคลิปครับผม ตัวเดียวพี่น้องบนอย่างเดียวครับผม สำหรับงวดนี้กะเพิ่นกะให้อนุญาตแล้วครับ ที่จะให้มาลงคลิปให้พี่ให้น้องเพราะว่าได้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี่ครับผม เดี๋ยวไปสอบถามน้ำเชียร์กันเนาะพี่น้องเนาะความเป็นมาของพอผู้FC เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนี่เลข บนงวดนี้เด่นตัวใดครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขก็ให้พี่น้องพิจารณา ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อครับผม ครับพี่น้องครับน้ำเชียร์กันนั่งอยู่พุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวไป สอบถามเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับแนวทางตัวเลขของพอบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นได้มาไปนอกงวดนี้
ได้แล้ว
น้ำเชียร์หวัดดี ครับ อันเป็นจังใดก่อนที่เกินหัวขอไว้ว่าพอ FC เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นให้กับน้ำเชียร์มาเบิ่งกี่งวดแล้วครับ
เพิ่นให้มาที่จริงเพิ่นให้มา หลายงวดแล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
อันเฮงจดไว้สองงวดเนาะ
ครับ
งวดที่มันออก72นั่น พอเพิ่นให้ เจ็ดตัวเดียวคือบน
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันนี่พอเพิ่นให้มาศูนย์ตัวเดียว งวดว่าหันนี่ พอเพิ่นให้เก้ากับศูนย์เพิ่นบอกว่า ศูนย์ตัดออกเลยมันดับบนเพิ่นว่าจังซี่
อืม
บาดนี้ งวดที่เพิ่นให้เจ็ดมานั่น ที่มันออก72นั่น
ครับ
ลืมว่าเพิ่นให้มาสองตัวพอตัดออก แต่ว่าเพิ่นว่า
ครับผม
เน้นๆไปเลยคือFC ที่เพิ่นกระเป๋าหนักเพิ่นมักสายวิ่ง
ครับออกกำลังกาย
เลขออกกำลังกายค่ะ เพิ่นก็ให้มา เพิ่นคุยกับน้ำเชียตลอดนะพอค่ะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะว่าเลขมาแต่ไสหม้องใดค่ะ
ครับผม
ขอให้ถืกก็พอแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ 72น่ะพ่อก็ให้7ตัวเดียวเนาะ
ครับใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็งวดว่างหันพ่อก็ให้0ตัวเดียวค่ะ
ครับ
งวดนี้พ่อก็ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่มาเบิ่งก็ได้นี่
ครับสถิติบ่
เอา ให้พี่น้อง FC เบิ่งก็ได้นี่
น้ำเชี่ยดีเนาะเฮ็ดสถิติไว้พร้อมเป็นหลักฐานพร้อม
ค่ะ หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมนี่
มีหลายเซียนอยู่เด้อครับผม
<laughs> น้ำเชียร์เขียนอยู่ค่ะนี่
ที่ตำราว่าแต่
ค่ะ
เฮ็ดมาร์กไว้พร้อมว่าอาจารย์ไหนเนี่ย
ค่ะ อันนี้พ่อเพิ่นก็ให้มาน้ำเชียร์ก็เขียนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็
บนอย่างเดียวเด้อครับ ผม
บนเท่านั้น
บนเท่านั้นครับผม
ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ให้มาศูนย์ก็เขียนไว้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มานี่ตัวนี้
สี่
แม่น
16พฤศจิกายนนี่เด้อครับผม
<laughs>
ร
รอออก <laughs> ค่ะ
อออกครับผม ก็ไปได้ทั้งร้อยทั้ง10เนาะ
ค่ะ
นี่7มันก็มา หลัก10แล้วก็มา0มาหลักร้อยเอา4กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ให้มาแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียก็ มานำเสนอให้บ่รู้ว่าสิหลุดสิเข้าเนาะค่ะแต่ว่าอันตามที่คุยกับพ่อมานั่น
ครับผม
มันมีอีก
มีก้อนหน้านี้อีกครับผม
แม่นบ่ได้จดค่ะ บ่ได้อันนั้นปานใดค่ะแต่ว่าอันนี้เห็นคักๆแล้วว่าสิลงคลิปก็
ครับ
บ่ได้ลง เริ่มแต่อันนี้แล้วเราเขียนไว้
ครับ แม่น
<laughs> วันนี้ก็มาอันนี้ก็บ่ได้ลงเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเดียวจั่งซี้บ่หรือว่าให้มาสองตัวหรือตัวเดียวเลย
ที่จริงน่ะเพิ่นเว้ามาเป็นสองตัวแต่ว่าเอาตัวนั้นถิ่มไปเลยลูกเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ฟันธงที่ตัวนี้เลยเนาะครับ
แม่น ตามแต่ที่เพิ่นเน้นมาสองงวดนี่
ครับ
เพิ่นก็เน้นถูกเดะ
เน้นถูก
ค่ะ นี่ล่ะมาเบิ่งพร้อมกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อันนี้ก็คือน้ำเชียรู้กับพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ อันนี้นี่ล่ะมาพร้อมๆกันเลยบาดนี้กับ
รอออกรอผลนี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันกับพี่น้องเนาะ
ครับผมเดี๋ยวจะเขียนให้ใหญ่ๆเด้อครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับนี่ก็คือเลขของFC พอผู้บ่ประสงค์ออกนามเพิ่นก็ ให้แนวทางเมตตามาให้ก็คือเด่นบนซี่นะครับพี่น้อง ก็เขียนให้เห็นชัดๆเลยเด้อครับผม ก็ตั้งจากที่น้ำเชี่ยซ่อมมา ได้2-3งวดแล้วครับผมก้อนหน้านี้ก็บ่ได้จดไว้เด้อครับผมก็เข้ามาตลอด นี่ครับพี่น้อง งวดวันที่16ตุลาเพิ่นก็ให้7มา ก็เข้า72นะพี่น้องเนาะ อันเฉพาะเลขบนล้วนๆเด้อครับผม งวดวันที่1พฤศจิกาเมื่อกี้เพิ่นก็ให้0มาครับผม ก็เข้าหลักร้อยพี่น้อง0สำหรับงวดนี้ครับผมพฤศจิกานี่16พฤศจิกา64เนี่ยพี่น้อง4ตัวเดียวเลยครับผมบนอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง เอาฝากไว้เป็นแนวทางเด้อครับผมในการหาตัวเด่นตัวดังประกอบสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง ครับ ก็เห็นตัวเลขของพอFC แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็น้ำเชียก็มีหยังมาฝากอยู่เด้อครับก็ไปสอบถามน้ำเชียทิ้งท้ายคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
อัน น้ำเชี่ยก็สิจับเลข15หาง
ครับผม
15ชุด ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับผม
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ เพิ่นเข้ามา6งวดแล้วแหม ค่ะ
อ๋อนี่ หลังจากที่น้ำเชียทำสถิติไว้แม่นบ่
ค่ะ
อันนี้คือคนพบมาอีกบ่นี่
อัน ค้นพบที่ว่าเซียนในกลุ่มช่องเฮาเด้
ครับผม ครับผม
ค่ะ ในกลุ่มที่ว่าเฮาไปตามเพิ่นแหม
แม่นแล้วมาทำสถิติเป็นรูปเหลี่ยมไว้เนาะ
ค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดนี่ล่ะนี่เป็นจั่งซี้ไว้นี่น้ำเชี่ยสิเฮ็ดเป็นหัวข้อจั่งซี้ไว้นี่
ครับ ครับผม
ค่ะป้าเล็กจั่งซี้ค่ะพ่อหลอง หลวงพี่ปริศนาปู่เขาใหญ่ เลขเด่นเลขพ่อตู้อิหยังจั่งซี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวมารอรับชมกันเนาะ
ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำเชี่ยสิจับ15ชุดบนล่าง
ครับ
แล้วก็สิมีเซียนที่ว่าเพิ่นคัดเลข15ชุดนี่ให้ไปบนเน้นๆค่ะ
เน้นคือว่าอาจสิคัดออกไปอีกเนาะ
ค่ะกับล่างเน้นๆมีผู้เพิ่นสิยื่นมือเข้ามาซอยอีกค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ แต่ว่าเราต้องปล่อย15หางออกไปก่อนเนาะ
ไป15หางให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งก่อนครับผม
ค่ะ
ก่อนที่จะซอยออกไปอีกครับ
ค่ะ แล้วก็สิ ปล่อย บนเน้นๆเป็นสเต็ปไปค่ะ
ครับผม
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้คำปรึกษา เดี๋ยวสิคัดให้บนคือบนค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเสียดายเนาะ3ตัว12หางเนาะ
ครับ
มันไปเข้าเลขหยังเกาะ
ไปเข้าตัวหน้าพี่น้องเนาะไปเข้าเลขหมุนพร้อม
ตัวใด ตัวใดเกาะ
548บ่ฮะ845นี่แหละครับผม
ค่ะแต่ว่าเราจับให้854เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะโอ้ยเสียดายค่ะท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
น้ำเชี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่รู้ว่า เฮ็ดเต็มความสามารถแล้วค่ะ
ครับ ถ้าเป็นไปตามสถิติที่ผ่านมานี่ งวดเมื่อกี้บ่พลาดอีหลีครับพี่น้อง
เข้า ค่ะ
ครับ เหมือนกับ15ชุดที่จะปล่อยในคลิปต่อไปต่อไปเนี่ยครับผม ถ้าเป็นไปตาม6งวดที่ผ่านมานี่จังได๋งวดนี้ก็ต้องเข้าคือเก่าเด้อครับผมรอติดตามครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เอาครับฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผมสำหรับแนวทางของน้ำเชียที่จะมีต่อไปครับผม ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องสำหรับตัวเลขที่นำเสนอมาสู่พี่สู่น้องก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อครับผม พี่น้องครับก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับสำหรับเลขของพอ ผู้บ่ประสงค์ออกนามครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วก็ ให้พี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็เช่นเคยเด้อครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ให้พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยและเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม คาถาเงินบ่ขาดมือนะพี่น้องเนาะ ท่องยามมื้อเช้าเด้อครับผม ตั้งนะโมสามจบ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ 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 พี่น้อง FC ของเก้ามาเชียร์ Channel ขอให้เพิ่นถูกหวยและเงิน เงินทองไหลมาเทมา ครับผม มีโชค มีชัย มีโชค มีลาภกับเก้ามาเชียร์ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ